You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับนักวิเคราะห์คนที่ 2 ของเรากันนะครับนั่นก็คือทางพี่โจที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของมาตรการของในฝั่งของรัฐบาลนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตกันนะครับว่าหุ้นตัวไหนมีน่าคาดการณ์ว่าน่าจะได้ประโยชน์จากประเด็นนี้นะครับสวัสดีครับพี่โจ
ครับ สวัสดีครับออมครับสวัสดีครับนักลงทุนครับ
เชิญเลยครับ
โอเค ก็เมื่อวานนี้ทางครม.อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ ก็มีการอนุมัติมาตรการทางอสังหา 2 เรื่องนะครับเรื่องที่ 1 ก็คือเป็นเรื่องการลดภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างลง 90% นะครับ เช่นเดียวกันกับ ที่ให้อนุมัติในปีที่ผ่านมา ซึ่งตรงนี้ก็ให้ในทุกประเภทของที่ดินเลยนะครับ ทั้งเกษตรที่อยู่อาศัย พาณิชย์แล้วก็อื่นๆที่ดินว่างเปล่าอะไรก็ได้หมดครับ ซึ่งตรงนี้ ทางภาครัฐก็มองว่าจะสูญเสียการจัดเก็บภาษีไปประมาณสัก 35,000 ล้านในปีนี้นะครับ อันนี้ Impact ต่อ Developer แล้วก็ Residential Sector เนี่ยอาจจะมีไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าที่ดินที่อยู่ระหว่างการพัฒนาของ Developer เองเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้รับการเวฟในส่วนภาษีนี้ 2-3 ปีแรกหลังจากที่ได้ใบอนุญาตก่อสร้างอะไรกันอยู่แล้วมัน Impact ตรงนี้ to Developer ไม่ได้เยอะ แต่ว่ามันจะมีต่อผู้ซื้อหรือว่าผู้ถือที่ดิน
ครับ
มากกว่านะครับ เพราะใน Impact ต่อหุ้นจากมาตรการตรงนี้คงไม่ได้ มีอะไรที่มีนัยสำคัญ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเป็นมาตรการที่
อืม
2 ก็คือในเรื่องของลดค่าธรรมเนียมการโอนลงจาก 2% แล้วก็ลดค่าธรรมเนียมการจดจำนองจาก 1% เนี่ยลงเหลือ 0.01% นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่ได้รับประโยชน์ก็คือทั้งผู้ซื้อเอง
ครับ
แล้วก็ในฝั่งของ Developer ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยค่าธรรมเนียมการโอนก็จะแบ่งกันคนละครึ่งนะครับผู้ซื้อกับผู้ขายคนละ 1% แล้วก็ค่าโอนเนี่ยเป็นผู้ซื้อเป็นคนจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นในภาพตรงนี้เองถ้าดูตามทฤษฎีแล้วเนี่ย ผู้ซื้อจะได้รับลดไป 2% ขณะที่ Developer เนี่ยจะได้รับลดไป 1% นะครับ
อืม
จากราคาขายโดย สมมติฐานว่าราคาประเมินเท่ากับราคาซื้อขายไปละกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการประเมิน
ครับ
คราวนี้เองเนี่ยในส่วนของ Impact ที่เรามองเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ประเด็นนะครับก็คือในส่วนของประเด็นที่1ก็คือคนที่จะได้ประโยชน์ก็คือคนที่มีที่ดินคนที่มีบ้านพร้อมขายเนี่ยต่ำกว่า3ล้านเพราะว่า ในมาตรการที่ลดตรงนี้เนี่ยเฉพาะบ้านใหม่ที่มีมูลค่าต่ำกว่า3ล้านเท่านั้นแล้วก็
อืม
valid ไปจนถึงสิ้นปี 2021 นี้นะครับ
ครับ
คราวนี้คนที่ไปดูในเราก็ไป survey ในพอร์ตของแต่ละคนที่เรา cover อยู่เนี่ยก็จะพบว่า LPN กับพฤกษานะครับจะเป็นคนที่มีบ้านต่ำกว่า3ล้านเนี่ยมากที่สุดก็คือ LPN มี 93% แล้วก็พฤกษามี 14% ขณะที่
ครับ
developer อื่นๆเนี่ยอยู่ระดับ range ประมาณสัก 20-35% เพราะฉะนั้นในมุมแรกเนี่ย LPN กับพฤกษาดูเด่นว่ามีของที่ตกอยู่ในเกณฑ์เนี่ยมากที่สุดนะครับ
ครับ
กับประเด็นที่2ก็คือว่าใครที่มี profitability ที่อาจจะดูต่ำนิดนึง ก็จะเป็นคนที่ได้ประโยชน์มากกว่าเช่น แสนสิรินะครับเราประมอง margin ประมาณสัก 5-6% การ save ไป 1% ของราคาซื้อขายนี้อันนี้เราดูภาพใหญ่ก่อนนะครับก็หมายความว่าเขาจะได้
ครับ
gain มาประมาณ 20% อันนี้คืออันนี้เราคิดว่าทุกราคารับราคาไปก่อนนะไม่แบ่งว่าเป็นต่ำกว่า3ล้านเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นขณะที่ Land and House Margin 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ตรงนี้มามันก็เป็นสัดส่วนที่น้อยนะครับเพราะในภาพตรงนี้เองเนี่ยแสนสิริจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับรองลงไปก็เป็น
อืม
LPN พฤกษา SC นะครับ Margin อยู่ประมาณสัก 10% ในส่วน Net Margin AP อนันดาอยู่ 13-15% และอื่นๆเนี่ย Land House Origin Q House เสนา ศุภาลัยซึ่งเหล่านี้มี Margin มากกว่า 20% เนี่ยก็จะรับผลบวกที่น้อยลงไป ลดหลั่นกันลงไป
อืม
นั้นกล่าวโดยสรุปแล้วเนี่ยพอเอา2อันนี้มา intercept กันเนี่ยเราก็จะพบว่า จะมี3บริษัทที่มัน2ธีมนี้มันเข้าก็คือ LPN พฤกษาแล้วก็แสนสิรินะครับอันนี้คือจะเป็นตัวที่ชัด
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยในมุมมองของเราเนี่ยด้วยการแข่งขันใน industry ที่รุนแรงแล้วก็มาตรการนี้ก็เป็นมาตรการมาตามนัดนะครับเป็นมาตรการที่รัฐบาลให้ favor industry เพื่อชะลอ
ครับ
impact จากโควิด -19 ซึ่งมันให้มาแล้วในปีที่แล้วทั้งหมดเลยเหมือนกันเป๊ะเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วก็คือการแข่งขันที่รุนแรงสภาวะเศรษฐกิจที่ดู soft ลงไปเยอะเนี่ย มันทำให้ developer เลือกที่จะลดราคาลงมาเยอะกว่าสิ่งที่เขาได้ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปดู
อืม
preview ของเราที่เราทำในหลายๆบริษัทแล้วก็เราคิดว่าต่อเนื่องที่เราจะทำต่อเนื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว gross margin เนี่ยมันจะหายไประดับ 2-4% แล้วก็ในส่วนของ operating margin ในปีที่แล้วเนี่ยมันจะลดลงจากปี 19 เนี่ยประมาณสัก 2-6% นะครับซึ่งตรงนี้หมายความว่าขณะที่เขาได้รับ support แล้วเนี่ย เขายังไม่ได้รับประโยชน์ส่วนเพิ่มบน profitability ของเขาเลยหมายความว่าคนที่ได้รับประโยชน์จริงๆในภาพนี้ในมุมของเราเนี่ยก็คือผู้ซื้อนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
เพราะว่า benefit ต่างๆที่รัฐบาลให้ developer 1% พวกนี้ได้ถูกส่งผ่าน ไปให้กับผู้ซื้อเนี่ยเกือบทั้งหมดเหมือนกับรัฐบาลให้อาวุธ
อืม
developer เพิ่มในการที่จะไปการทำ marketing อะไรต่างๆ แล้วลด impact จากในเรื่องภาพรวมของ rejection rate ที่สูงนะครับแล้วก็กำลังซื้อที่ลดลงมากกว่านะครับโดยสรุปก็คือเรามองว่าผู้ซื้อแหละจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์นะครับเพราะเราเชื่อว่าครึ่งปีแรกปีนี้จากสถานการณ์โควิดที่ระบาดระลอก2เนี่ยมันจะทำให้กำลังซื้อของคนอาจจะยังไม่กลับมาอยู่ในสภาวะปกตินะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วน inventory ที่ carry over มาจากปีที่แล้วเองก็ยังจะเป็น burden สำหรับ developer ในการที่จะต้องทำโปรโมชั่นอยู่นะครับเพราะเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้จริงๆของทั้งหมดก็คือผู้ซื้อครับ
ครับ โอเคชัดเจนมากนั่นคือการสรุปมาตรการนี้ให้ฟังกันนะครับพี่โจ้ครับแล้วก็ลงมาที่ประเด็นที่2ครับก็คือต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นภาพรวมของฝั่งรัฐบาลนะอ่ะแล้วลงมาที่รายหุ้นบ้างพี่โจ้บอกว่าในช่วงของการคาบเกี่ยวการรายงานผลประกอบการไตรมาส4 นะครับแล้วก็อาจจะเป็น outlook ในช่วงของครึ่งปีแรกของปีนี้เนี่ยดูเหมือนศุภาลัยจะดูเด่นกว่าที่ประเมินไว้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นหุ้นที่อาจจะต้องน่าจับตามองในระยะสั้นๆเนี่ยอะไรทำให้พี่โจ้คิดอย่างนั้นครับ
ครับก็จริงๆแล้วแผน business plan ในปีนี้ยังประกาศออกมาไม่หมดแล้วศุภาลัยก็ยังไม่ได้ประกาศออกมา
อืม
แต่เท่าที่ดูตาม development ที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมานะครับซึ่งหลายคนมีการชะลอการเปิดตัวโครงการใหม่เพื่อรอดูท่าทีสถานการณ์ ศุภาลัยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่มีการชะลอโครงการออกไปพอสมควรอย่างไรก็ตามในปีนี้เองเนี่ยด้วย ความพร้อมของตัวบริษัทที่มากกว่าและบริษัทก็เห็นแล้วว่าถ้าเกิดแนวราบมีการพัฒนาออกมาเยอะๆ product ที่ได้เปรียบแล้วก็ในส่วนของราคาที่แข่งขันได้เนี่ยคนนั้นจะเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์ซึ่งปีที่แล้ว AP ที่เราคุยกันวันก่อนเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่าถ้า product ดี location ดีจะขายได้ดี
ครับ
ศุภาลัยก็มี product ที่อาจจะไม่ก็คือโดดเด่น ไม่แพ้ตัว AP เพราะเนี่ยเราเชื่อว่าศุภาลัยน่าจะเป็นคนที่เลือกที่จะ aggressive มากขึ้นในเชิงของการเปิดตัวโครงการใหม่ในปีนี้แล้วก็ตั้งเป้าการเติบโตที่สูงเพราะว่าปีที่แล้วก็ต้องยอมรับว่าในมุมของการพัฒนาโครงการที่อาจจะดู
อืม
conservative ไปนิดนึงเนี่ยมันก็ทำให้ยอดมันอาจจะตกเป้าไปพอสมควรเพราะเนี่ยปีนี้ศุภาลัยน่าจะ มีการตั้งเป้าที่ดู aggressive กว่าคนอื่นเขาในข้อที่1ข้อที่2เองเนี่ยในส่วนของbacklog ที่ศุภาลัยจะมีการรับรู้รายได้ในช่วงไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยจะเป็น backlog ที่มี high margin นะครับซึ่ง schedule มันเสร็จตรงนี้พอดีแล้วเราเชื่อว่าการรับรู้รายได้เนี่ยน่าจะสามารถทำได้อย่างเป็นกอบเป็นกำมันจะทำให้ operating performance ของศุภาลัยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยน่าจะมีพัฒนาการที่โดดเด่น เช่นว่าอย่างปีที่แล้วเราบอกว่า margin ของทุกคนลงไป 2-6% โอเคศุภาลัยก็ลงไปประมาณ
ครับ
2% เหมือนกันเนี่ยปีนี้เองครึ่งปีแรกภาพอาจจะยังไม่มี improvement ที่ชัดเจน
อืม
ในสำหรับ developer อื่นๆแต่ว่าศุภาลัยเนี่ยด้วยการที่มีของตรงนี้รออยู่เนี่ย
อ๋อ
น่าจะทำให้ภาพเห็นชัดว่าเฮ้ย margin ของศุภาลัยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นการเปิดตัวโครงการแนวราบที่ดูเพิ่มขึ้นในช่วงครึ่งปีแรก
ครับ
น่าจะทำให้ในส่วนของตัว presale มันดูดีขึ้นเพราะฉะนั้นภาพรวมๆของศุภาลัยเนี่ยดูดีนะครับแล้วก็ราคาหุ้นที่มีการปรับตัวลดลงมาช่วงหนึ่ง
อืม
นะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เปิด upside ขึ้นมานะเป็นระดับ10กว่าเปอร์เซ็นต์และดู target price ของเรา
อืม ครับ
และถ้าบวก dividend yield เข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้นไป 16-17% ซึ่งเป็นระดับที่น่าสนใจแล้วนะครับ short term เขาก็จะมีการแถลง
อืม
business plan ในช่วงพฤหัสศุกร์นี้นะครับก็น่าจะมีข่าวที่เป็นบวกเพิ่มเติมเข้ามาได้อีกนะครับเราก็เลยมองว่าเนี่ยศุภาลัยเนี่ยแหละ ในระยะสั้นเนี่ยดูดีนะครับแล้วก็ในระยะกลางถัดไปเนี่ยก็น่าจะมีตัว support เข้ามาได้ก็เลยคิดว่าตอนนี้ศุภาลัยดูโดดเด่นสุดในกลุ่มในระยะสั้นตรงนี้ครับ
ครับแล้วถ้าเราดูจากกราฟที่เราเปิดให้ดูนะครับก็คือเป็นอย่างที่พี่โจบอกนะครับราคาหุ้นปรับตัวลงมาจากเกือบๆ 22.50 บาทนะครับลดลงมา ต่ำกว่าประมาณบริเวณ 19.60 บาทนะครับซึ่งก็เปิด upside นะครับแล้วตอนนี้ก็ลงมาที่ trend line เลยนะครับแล้วก็พยายามเลี้ยงตัวอยู่นะครับซึ่งเราก็คิดว่าพฤหัสกับศุกร์นี้แหละนะครับถ้ามีการผู้บริหารได้มีการแถลงแผนเนี่ยอาจจะเห็นแรงเก็งกำไรในระยะสั้นได้ด้วยนะครับก็เราเลยเลือกเป็นหุ้นแนะนำในวันนี้สำหรับตัวศุภาลัยนะครับ upside ประมาณ 10-15% นะครับแล้วก็มีปันผลอีกอย่างที่เมื่อกี้พี่โจพูดไปนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ